อ่านปากทายชื่อ
ครับ ถ้ากลับไปไปถ้ากลับไปไป
ยังไม่กลับพี่กลับเอาไป
ยิ้มทั้งน้ำตา จีบได้
คนละเรื่องเลย
ขอบใจเด้อ
กลับเข้าสู่รายการส่องเกมครับผม และตอนนี้ยังอยู่กับน้องๆจาก Infinity Dance Studio เป็นไงบ้างเกมแรกถึงกับมึนเลยใช่ไหม
ก็บอกแล้วว่าอย่าให้ผมได้ตอบ
ก็ตอบไม่เป็นตอบไม่ได้ไม่ได้ตอบเลยตอบกันอยู่สองคน
ฟังยากมาก
ก่อนจะเล่นเกมทีมหญิงมีอะไรอยากจะบอกกับทีมชายก่อนเล่นเกมไหม
จำได้ไหมว่าบอกว่าอย่าขิงเยอะ
ก็ไม่พูดเยอะค่ะ
ไม่เราอย่าไปขิงก็
ก็ถ้าพูดเยอะเดี๋ยวก็จะเป็นแบบ นี้
เอาแต่เจ็บจี้
อ่ะทีมชายมีอะไรจะบอกเขาไหม
เราก็ขอแก้ตัวนะครับ
ไม่ ไม่
เข้าสู่เกมที่ทุกคนรอคอยนะเกมที่สนุกที่สุดฮาที่สุดกับเกมที่มีชื่อว่าอ่านปากทายชื่อ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะว่าสำหรับเกมอ่านปากทายชื่อนั้นเป็นเกมที่คนหนึ่งจะต้องใส่หูฟังและก็อ่านปากเขาให้ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรอยู่ปกติใน K-POP เกมเนี่ยจะเล่นกันแค่รอบเดียวแต่ในวันนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด2รอบ รอบแรกข้อละ1คะแนนรอบที่2ข้อละ2คะแนนรวมทั้ง2รอบนะคะแนนมากที่สุดชนะไปนะ
อันนี้รวมคะแนนเก่าไหมคะ
ไม่รวม ตอนนี้คือ0คะแนนเท่ากันเลย
ไม่ต้องขิง
ไม่ต้องขิง สบายใจได้นะเพราะว่า
เฉยๆกลัวแพ้
โอเค
ถูกจืดหัวลำ
ไม่ต้องห่วงครับมีมาทุกแนว
ให้มันเข้ากับหน้าตาผม3คนหน่อยครับ
เพราะชื่อเพลงที่เตรียมมานั้นเนี่ยจะมีทั้งสตริงลูกทุ่งหมอลำอะไรต่างๆนานาเอามาหมดจะเป็นชื่อเพลงภาษาไทยไม่มีภาษาอังกฤษแน่นอนเกมที่แล้วทีมที่แพ้คือทีมชายจะให้เล่นก่อนเลย
เพราะว่ากลิ่นอายความชนะมันกำลังมาครับ
อยู่กับหัว
ไม่ต้องพูด อย่างนี้เหมือนแพ้เชื่อ
ทีมชายพร้อมไหม
พร้อมครับ
ทีมหญิงเดี๋ยวเรามาแช่งทีมชายด้านหลังตรงนี้นะ โอเคเชิญครับมา
เชียร์เชียร์
อ๋อเชียร์เชียร์โอเค
อ้าวคาถาใครคาถามัน
และตอนนี้ครับทีมชายก็เริ่มแล้วได้ส่งทิวนะมาเป็นคนไทยส่วนเราสองคนก็ออกมาเป็นคนตะโกนนะ
ไป
โอเค
ไม่ได้ยิน
ตอนนี้คือแบบว่าโอ้โหจังหวะมันนึกว่าอยู่ร้านเหล้านะ
ห้ามออกห้ามออก
ห้ามนะ
งง
งงเด็กงง ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะทั้งสองคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
กองแช่งพร้อมนะ
เชียร์
เอากองเชียร์กองเชียร์นะพร้อมแล้ว3 นาทีเริ่ม
คุยแก้เหงา คุยแก้เหงา
ปวดใจเขา
ข้าม
คุย
วิน
คุย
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 คุยแก้
คุยแต่
แก้
แต่
แก้
ข้ามไหมข้ามไหม
คุย
ข้ามไหม
คุยแก้เหงาเหรอ
พูดได้ไหม
คุยแก้เหงาเหรอ
พูดได้ไปไปแล้วแล้วสลับรีบเอา
วัดฟัน
วัด
ฟัน
วัด
ขวัญ
วัด
ฟัน
วัด
ข้ามไหมข้ามไหม
เอาไว้
วัด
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 อ๋อวัด
เปล่าล่ะ
วัดเป้าล่ะ
พูดได้
เอา
เอา
ปาก
ปาก
กา
กา
มาวง
อ๋อมาโอปากกา
โอเค
บักบัก
คนซัว
บักคนสัว
เจ้าของที่
ฮะ
เจ้าของที่
เจ้าของที่
แฟน
แฟน
ผม
ผม
น่ารัก
น่ารักที่สุด
ไม่
น่ารักที่สุดเหรอ
ชอบอยู่คนเดียว
ฮะฮะฮะ
ชอบ
ชอบ
อยู่คนเดียว
ชอบอยู่คนเดียว
มึงตาย
ยืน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  อะไรวะ
อะไรครับเนี่ยชัดเจนแล้วขอเคลียร์
บานปลาย
ฮะ
บาน
พัน
บาน
บาน
ปลาย
ไผ่
ปลาย
ไป
บานปลาย
แบ่งปัน
บาน
อะไร
อะไร
บานปลาย
ข้ามไหมข้ามไหม
ครับครับ
เออข้ามอ่ะ
เลือก
เลือก
เขา
เขา
เลย
เลย
ได้ไหม
เลือกเขาเลยได้ไหมเหรอ เลือกเขาเลยได้ไหม
อีก30 วิ
ครับครับ
อีก30 วิ
ครับครับ
จะกลับไปไหมจะกลับไปไหม จะกลับไปไหม
ยังไม่กลับพี่กลับเอาไปเร็ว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 30 วิ
ครับครับ
จะกลับ
ครับครับ
ฉันกลับ
ครับครับ
ครับ
ครับครับ
ข้ามไหมข้ามไหม
ครับครับ
ยัง
ครับ
ฉันก็จะข้ามไป
คาถา
ฮะ
คา
อา
คา
อ้าว
คา
สาม
คาถาคุณแผน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
ปิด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 ชอบตรงนี้มากยื อันนี้ก็ไปยืนอยู่นั่นแหละ ดูคำที่
บ๊ายบาย
จะกลับไปไหมจะกลับไปไหม
จะกลับจริงๆแล้วคือทักครับ อันนี้จะกลับอันนี้จะกลับอยู่นั่นแหละ
ครับครับ
บ๊ายบาย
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 อีกคำหนึ่งก่อนที่ข้ามไปนะบานปลายและก็คำล่าสุดที่เขาพูด คาถาขุนแผน
ก็ถามคุณแก
จะทักขับอ่ะบ๊ายบายจะกลับบ้าน
เหมือนอยากกลับแล้วอ่ะ
ครับ
มาต่อกันที่ทีมหญิงบ้างดีกว่านะตอนนี้ได้ส่งน้องฟ้านะครับผมตอนนี้กำลังฟังเพลงแบบโอ้โหโจ๊ะโจ๊ะจังหวะมันๆเลยนะ ทั้งสองคนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมไหม ทีมชายพร้อมจับเวลานะ
พร้อมครับ
เราจะเริ่มเลยนะ3 นาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน ฮะ เพื่อนเล่น เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่เอา โต๊ะริม คนลืม โต๊ะริม
ขอบใจเด้อ ขอบใจ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ นี่ฉันได้ยินอะไรผิดไปหรือเปล่า
แม้ทำไปได้ แม้ทำไปได้
ใจ
เอาไป
ขอบใจเด้อ
ไป
เออข้ามแล้ว
ยิ้มทั้งน้ำตา จีบได้
คนละเรื่องเลย
ยิ้มจีบ
ข้ามไปข้ามไปเรา
ข้ามไหม
อ่ะข้าม
รักแท้
รักแท้
อ่ะโอเครักแท้ถูกแล้ว
รักแรกรักแรก
อ้ายมาส่งทาง
อามาถึง
ภาษาอะไรภาษาอะไร
ข้าม
ดาวหางทะเลดาวหางทะเล
วาสนาผู้ใด
วาสนาผู้ใด
เฮ้ยมารัวๆเลยเว้ย
ชอบหนูที่สุดเลยชอบหนูที่สุดเลย
ไม่เป็นขาคำนึงขาคำนึงมาก่อนขา
พี่ชอบหนูพี่ชอบหนูที่สุดเลย
กอดเสาเทียม
เฮ้ยพูดจริง
ใครเพื่อนแก ใครเพื่อนแก
พิจารณา
ฮะ
ผิดเพลงอยู่หรือเปล่าวะ
พิจารณา
พิจารณาพิจารณาพิ
ไม่ใช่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 เขายังพูดผิดยังไม่ถูกยังไม่ถูก
พิจารณา
พิจารณา
เมื่อกี้ผิดแต่นั้น
ตรงอย่างแบด เอาใหม่ แบดเอาใหม่ตรงอย่างแบดจงจำแบด
ข้ามไหมข้ามไหม ข้ามนะข้าม
จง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 
วรรณคดีสีชมพู
อะไรสีชมพู
วรรณคดี
วันน้ำสีชมพู
ไปกินตอกก้าแล้ว
30 วิสุดท้าย
ซูลูปากา ซูลูปากาตาปาเฮ มันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้ามไปข้ามไป ข้ามนะโอเค
ไม่เป็นรอง
ไม่เป็นลง
เออ
ปล่อยดาว ปล่อยดาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาใหม่
ปล่อยดาว
ฟังได้สั่ง ฟังได้
ได้แล้ว
หมดเวลาพอดีเลย คำเมื่อกี้ปล่อยดามแต่ว่าเป็นปล่อยดาวกลับมาปล่อยดาวเมื่อกี้พูดว่าปล่อยดาวอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ยังไม่ใช่ดาวไงเดี๋ยวดูคำที่ข้ามไปก่อนแล้วกันนะขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เมื่อกี้พูดว่าอมอม
ขอบใจเด้อ
เอวเอว อ๋อ
ไม่รู้ตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่ถึงได้ตอบว่าอม
ไม่รู้มันออกอมอ่ะก็เลยอมไว้ก่อน
ยิ้มทั้งน้ำตาอ้ายมาส่งทาง
โอ้ไอ้มาส่งทางโอ้ย
ส่งอย่างแบด
ที่ทำแบบเนี้ย
หรอกูไม่รู้เลย
วรรณคดีสีชมพู
แค่นี้แหละมัน
สีชมพูน่ะมาแล้วแต่ขาดแค่คำหน้า
แต่ อ่านออกว่าสีชมพู
ใช่ แต่อันเนี้ยยากสุดซูลูปากาตาบาเฮ โอ้โหอันนี้ยังยากนะเป็นไงล่ะทีมชาย
อย่าขิงเยอะอย่าขิงเยอะบอกแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีโอกาสแก้ตัวอยู่เพราะว่ารอบต่อไปข้อละ2คะแนน มาทีมชายเรามีโอกาสที่จะตีตื้นขึ้นนำทีมหญิงได้นะผมว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะดูจาก <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว3 นาทีเริ่ม
สลักจิต
ฮะ
สัก
สั่ง
สัก
จัก
สัก
ยัง
สลัก
ยา
สลัก
กำลัง
สลัก
ข้าม
หลักแรก
ข้ามไหม
อะไรวะ
ผู้
ผู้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 
ถูก
ถูก
เลือก
ผู้ถูกเลือก
ให้ผิดหวัง
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
มาได้หนึ่งคำละ
เส้นบาง
ยิ้มแต่ ยิ้ม
เส้น
ยิ้ม
ฮะ
เส้นบาง
ยืม
เส้น
เส้นเส้นบาง
บักสมองหน่อย บัก
ตัก
หมองหน่อย
บัก
บักสมองหน่อย
บักจำฟอกไก่อะไรวะ
บัก
บัก
สะ
ตะ
หมอง
บักสมองหน่อย
มึงอะไรมึงอะไร แอบ
แอบ
หวัง
หวัง แอบหวัง ฟ้า ฟ้า
รักพ่อ
รักพ่อ
เถียง
เลี้ยง
เถียง
เลือก
เถียง
เรียก
เถียง
เสียง
เถียง
เสียง
มึงอะเถียงเก่ง มึงอะบักเถียงเก่ง
ข้าม ข้ามข้าม
เจ็บ
เจ็บ
ซ้ำฟ้า
เจ็บฟ้า
ซ้ำซ้ำ
ดำ
ซ้ำ
ดำ
ซ้ำมึงได้จำ
ดำ
ซ้ำ
ดำ
ซ้ำ เจ็บ
เจ็บ
ซ้ำ
จำเจ็บจำฟ้า
ซ้ำ
ดำ
ซ้ำ
เจ็บเลยวะ
ยังคงทรมาน
ร้าย
ซ้าย
ร้าย
รัก
ร้าย ร้ายร้าย มือข้ามมือข้าม
อะไรวะ
แต่ละเพลงแหมโอ้ตาย
ปะ
เมน
เบน
ปะ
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 ปะปะ
เมน
ไม่
เมน
มิ
เออช่าง
พักก่อน
ลาก่อน
พัก
บัง
พักมึงเหรอพัก พักก่อน
ฟังก่อน
พัก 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 พัก
พะ
พักพัก
ปะ
พักพัก
บัก อะไร
ข้ามไปข้ามไป
จบ จบ
จบ
แบบ
แบบ
เท่เท่
เท่เท่ ร้องเพลงยาก
คุณผู้ชมครับคำเมื่อสักครู่นี้จบแบบเท่ๆผมมาลองเช็คดูอีกทีแล้วเนี่ยผมได้ยินไม่จบก็ตบนี่แหละจอจานกับตอเต่ามันก้ำกึ่งก้ำกึ่ง 50-50 นะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะแต่ตอนที่ผมถ่ายนี่ผมก็ได้ยินเป็นจอจานนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจบหรือตบดีนะแต่เอาเถอะในเมื่อถ่ายไปแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้นะเอาเป็นว่าข้อนี้ผมให้ฟรีเลยแล้วกันนะ2คะแนนครับ
เกินปุยมุ้ย
เกิดปุยมุ้ย
เอว
Hello Hello Hello
Hello Hello เฮ็ดอีหยัง
เอว
เอว
ติดไฟ
ไป
ติด
ขิน
ติด
อิด
ไฟ
หมดเวลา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 
ไฟ
หมดเวลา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 แล้วปิดปิด
แต่ละเพลงแหม
โอ้โหแต่ละเพลง
โอ้แต่เพลงนี้ยากเซตนี้เพลงยาก
เพลงเมื่อสักครู่นี้เอวติดไฟ
อ๋อเอวติดไฟ
เอว
พักก่อน
เออพักก่อน
ปักเมนเมื่อกี้ปักมาแล้ว
ปักเม
ร้ายก็ได้อันเนี้ยเจ็บฟ้าน่ะมาแล้วอันนี้เจ็บดำเจ็บอะไรอยู่นั่นแหละเจ็บซ้ำฟ้า
อ๋อเจ็บสฟ้า
เจ็บจำเจ็บคำ นี่มึงไม่สอเสือบ้างวะ
แถบ
มึงดำมึงดำมึงจำแต่มึงไม่สอเสือเลย
เจ็บดำฟ้าบ้าง
ไม่ตีกัน
ล่าสุดทั้งจำทั้งดำแต่ไม่มีซ้ำสักคำเลย
แต่ต้องลองมาฟังแล้วไปเล่นเซตนี้เซตนี้ยากจริง
มีอีกเถียงเก่ง
มึงอะเสียงเก่ง
แล้วก็คำต้นคือสลักจิต
อ๋อสลักจิต
สลักจิต สรุปคะแนนครับผมเอาเร็วสาวๆไปยืนตรงนี้ก่อน เดินไปไหนเนี่ย มาต่อกันที่ทีมหญิงในรอบที่2ครับผมทีมหญิงต้องได้5คำชนะเลยโอเค หยุดเล่นกล้องก่อนได้เวลาแล้วมา ผมว่าเขาน่าจะพร้อมแล้วล่ะเนาะ
พร้อมยัง
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3นาทีเริ่ม
ธาตุทองสาว
ธาตุ
สาก
ธาตุ
จาก กาก
ธาตุ
จา
ธาตุทองซาว
อยากกอดเขา
ข้ามข้ามข้าม
ไงง่อง ไงง่อง
ยาอีกอง ฮะ
ไง
อยากอี
ข้ามข้ามไหม
ใหญ่
ข้ามข้ามข้าม
เศษ
สิทธิ์
เศษ
ศีล
เศษ เศษ
เลเซ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้ามไหมข้ามไหม
เศษ
เส้น
เศษ เกือบแล้วเศษ
เส้น
ข้ามเลยข้ามเลย
พระเอกลิเก พระเอก
ปลา
พระเอกลิเก
พระเอกลิเก
นักวิทยาศาสตร์ นัก
เลือก
นัก
อยาก
นักวิทยาศาสตร์
ข้าม
ผู้สาวขาเลาะ
ผู้สาวขาเลาะ
สองแล้วสองแล้ว
ช่วยไม่ได้
สวยไม่ได้ช่วยไม่ได้
สามแล้วอีกสองข้อ
แฟนใหม่หน้า
แฟนใหม่หน้าคุณ
อีกคำเดียวอีกคำเดียว
ฝนตกไหม
ฝนตกไหม
มาต่อต่อเลย
งานแต่งคนจน
เอาใหม่
งานแต่งคนจน
ยาใจคนจนเอ้ย
งานแต่ง
อะไรคนจนนะ
งานแต่ง งานแต่งคนจน
กัด
ข้ามไหม
ข้ามไหม
เออ
เออข้าม
คิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึง
ทำไมมีแต่เพลง
สัญญาเดือนหก
ทำไมมีแต่เพลง
สัญญาเดือนหก สัญญาเดือนหก
สัญญาเดือนหก
ได้แต่นึกถึง
ได้แต่คิดถึง
ไม่ใช่ นึก
ได้แต่นึกถึง
บุญเก่า
พูดยาว
บุญเก่า
พูดเสา
บุญ
ข้ามไหมข้ามไหม
ข้าม
เออ
ขาหมู
ขาหมูฮะ
ถ้าเราได้เจอกันอีก
เลือก
ถ้าเราได้เจอกันอีก
30 วิ30 วิ
ถ้าเรารักเธอ
ถ้าเราได้เจอ
ถ้าเรารักเธอ
ได้เจอ
ถ้าเราได้เจอ
กันอีก
ถ้าเธอได้เจอกันอีก
เดี๋ยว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 ไม่มีคำว่าได้
ถ้าเราเจอ
ถ้าเราได้เจอกันอีก
ถ้าเราเจอกันอีก
ถ้าเราเจอได้อีก
ถ้าเราเจอกันอีก
ถ้าเราได้เจอกันอีก
ข้ามไหม
ได้ถ้าเราปิดทองหลัง
เออ
3 2 1
ปิดทอง
หมดเวลา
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 หมดเวลา โอ้
เฮ้ย
แต่ว่าม ไปคำเมื่อกี้ก่อนถ้าเราได้เจอกันอีกแต่เพลงนี้ไม่มีคำว่าได้
อ้าวเหรอ
ใช่
ถ้าเราเจอกันอีก
อ๋อแต่ว่า
ถ้าเราเจอกันอีก
ปากน้องแบบพูดว่าได้เจอกันอีก
คือพยายามสั่นหัวแล้วว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่นั่นแหละ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็ยังจะเป็นถ้าเราได้เจอกันอีกถ้าเราได้เจอกันอีกอยู่นั่นแหละ
จบ
ถ้าเราเจอกันอีกไม่มีคำว่าได้
อ๋อถ้าเราเจอกันอีก
คำเมื่อสักครู่นี้ปิดทองปิดทองมาแล้วหลังใจ
ปิดทองอะไร ปิดทองหลังใจตอนแรกหนูจะพูดปิดทองหลังพระแต่ว่าปากมันไม่ใช่
งานแต่งคนจนคนจนน่ะมาแล้วไม่ใช่ยาใจคนจนงานแต่งคนจน
เออ งานแต่ง อยากกูนึกว่าอยากแต่งคน
ใจคนจนเลย
บุญเก่า
อ๋อบุญเก่าดูพูดว่าอะไร
วันเสาร์
วันเสาร์ใช่เศษ
เศษ
เศษ
ไม่ใช่เศษหรืออะไร
เศษเศษ เศษเศษ
เศษเศษ
เศษเนี่ยเศษ
เศษใช่เศษ
อ๋อเศษขยะอ่า
ขยะอะไรนะ นักวิทยาศาสตร์
ฮะชื่อเพลงเหรอนักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์
ใช่นักวิทยา
ของทีเจอละ
ใช่ดีเจอหลานถูกต้องนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไงงง
ไงง่อง
จริงเหรอ ใครเป็นคนพูดคำแรกไงง่อง
ไงง่อง
ธาตุทองซาว
โอ้ถ้าท้องเศร้าอุ้ยแย่จัง
คำแรกเลย
ทีมชนะครับ เท่ากับว่าชนะ2เกมรวดไปเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าขิงอ่ะ
บอกตัวเอง
อันนี้คือบอกตัวเอง
ไม่
ใช่ครับมันเป็นบทสอนที่คนอื่นที่เขา
ไม่
จะได้รู้แบบไม่ประมาทกับชีวิตอย่าขิงครับบอกของดีกว่า
อ่า
มีฮาด้วยเงียบด้วย
เนี่ย
จอยเลยจอยเลย
เมื่อกี้เล่นมุกอะไรครับ อยากกลับมาเล่นอีกไหม
โอ้บอกเลยว่าชอบมากๆขอให้พี่ เรียกพวกเราอีกพวกเราพร้อม
ได้เลย
พร้อม
เต็มที่
พวกเราพร้อมกินไก่ครับ
ฮะ
โอ้โหไม่น่าใส่เอาใส่เอาเลย
อ๋อคือ ฝากผลงานของน้องๆเลยทุกช่องทางอยากจะติดตามแบบไหนอะไรแล้วแต่เต็มที่เลยครับเชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนคนแรกก่อนแล้วกันครับผมในนามครูน้อย Infinity Dance Studio นะครับขอฝากโรงเรียนสอนเต้นของพวกเราด้วยนะครับตั้งอยู่ที่หน้าวัดหนองแวงอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมฝากติดตามผลงานของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีผลงานอยู่ใน YouTube ด้วยแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมทำเพลงด้วยครับผมชื่อช่องว่าหนุมาน LN นะครับผมก็จะมีเพลงส่วนตั้วด้วย
โอ โชว์สักหน่อยได้ไหมสักท่อนหนึ่ง
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ท่อนนึงฮะ
เอาเลย
อยากไปตามหา
หมดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ครับ เจ้าของยังไม่รู้เลย
<laughs> มีผลงานที่ไหนไปเต้น cover dance ที่ไหนก็ไปติดตามได้
แฟนเพจของ Infinity Dance Studio เลยครับพี่ฟ้าจะพูดอะไร
อ๋อเดี๋ยวเป็นตัวแทนของฝ่ายผู้หญิงก็ได้ค่ะ
ได้
โอเคเอาเลยครับ
เป็นฝาก Infinite Infinite Infinite
Infinite Infinite
โอเคสาม โอเคค่ะ ฝากสำหรับทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ Infinity Dance Studio แล้วก็จะมีทั้ง Instagram ของแต่ละทีมด้วย ทีมทางฝั่งผู้ชายก็จะเป็น The Marcus นะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
The Marcus underscore โอเค
ใช่
แล้วก็ของพวกเราก็จะเป็น iQueen_infinity ค่ะ ก็ฝากผลงานไว้ด้วย ก็ถ้าอยากเห็นว่าเราแบบไปแข่งที่ไหนได้รางวัลอะไรบ้างฝากติดตาม Instagram พวกเรานะคะ แล้วก็น้องๆ น่าจะมีในสายเดินแบบด้วยในสายเลือดด้วยสามารถติดตามได้ผ่าน IG ได้เลยค่ะ
ขอบคุณน้องๆจาก Infinity Dance Studio มากครับผมที่มาร่วมเล่นเกมในวันนี้นะ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นๆได้ดูด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube M SAKCHAI CHANNEL ด้วย ฝากติดตามน้องๆด้วยนะ Infinity Dance Studio เนาะ วันนี้ครับขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย